G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับ Overclockzone ที วี ซีซั่นที่สองนะครับ วันนี้ในช่วงของ นัส MyStery นะฮะก็วันนี้ครับผมมี product มาอันนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟน Android หรือแม้กระทั่งแท็บเล็ตเองก็ตามนะครับบางทีเราอยากดูทีวีออกไปนอกสถานที่ออกไปนอกบ้านอย่างเงี้ย บางทีใช้แอปทีวีมันก็มันก็ไม่หนำใจนะครับผมมีอุปกรณ์ที่เป็นก็เรียกเสาอากาศพกพาขนาดพกพาดีกว่าง่ายๆนะครับที่เอามาใช้คู่กับสมาร์ทโฟนที่เป็น Android นะครับก็เป็นอุปกรณ์จากทาง AVerMedia นี่อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับชื่อว่า AverTV for Android นะครับนี่อ่ะผมว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัว AverTV ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยผมแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็เป็นสีโทนส้มขาวนะครับสีสไตล์ของทาง AVerMedia เขาแล้วก็จะมีตัว AverTV Mobile อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นว่า AverTV Mobile ห้าหนึ่งศูนย์นะครับอ่ะผมแกะเลยดีกว่าด้านหลังก็จะเป็นพวก specification ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องพลาสติกใสนะครับค่อนข้างแข็งแรง นี่ เปิดออกมาข้างในอ่ะผมเอาออกทุกเอาทุกอย่างออกมาข้างนอกก่อนดีกว่า นะครับ เอามาวางไว้ รวมไปถึงอุปกรณ์ bundle นะครับเป็นเล่มอย่างนี้ก็แน่นอนคู่มือการใช้งานอ่าอันนี้เราเก็บกล่องเข้าไปก่อน อ่า อ่าอย่างแรก อุปกรณ์ bundle นะครับก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับวิธีการประกอบนะฮะ Quick Guide นะครับอ่าการใช้งานจะต้องโหลดแอปยังไงมีอะไรมาให้ในกล่องบ้างนะครับอันนี้ อ่าผมออกจากถุงเลยดีกว่า เอาออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นขายึดนะครับเป็นขายึดเสาอากาศที่เอาไว้ยึดกับอ่า อะไรต่างๆนานาได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะใช้งานยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะครับอีกถุงหนึ่งอ่า ถุงนี้อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรขาจุ๊บที่เอาไว้ยึดกับกระจกหรือ อะไรต่างๆนานาได้เช่นกันนะครับการใช้งานคล้ายๆกัน แล้วก็พระเอกก็คือตัวเสาอากาศนะครับ นี่ตัวรับสัญญาณ นะครับ อ่าซึ่งจะมีเสามาให้ด้วยสามารถดึงใช้งานได้มีพร้อมสายนะครับอันนี้ก็ใช้งานคู่กับ ทั้งสองขายึดตัวสุดท้ายนะครับเป็นพระเอกของเราอีกอันหนึ่งนะครับ อ่าผมลืมมาออกมา อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณซึ่งใช้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับเป็น Micro ยู เอส บี นะฮะนี่ฮะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้งานกับสมาร์ทโฟนที่รองรับ โอ ที จี นะครับอ่า พอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็จะมีด้านหลังพอร์ตสำหรับเสียบเสาอากาศนะครับจริงๆจะมีเสาอากาศอีกหนึ่งอันไปไหนแล้ว อ้าวอยู่นี่โดนแอบไป นะครับนี่เสาอากาศอันนี้ก็ใช้กับตัวรับสัญญาณตัวนี้ได้เลยเสียบเข้าไป นะครับปุ๊บ ความยาวเสาอากาศประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานแบบเต็มๆกันเลยดีกว่านะฮะ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับเราก็ตอนนี้ผมมีสมาร์ทโฟนอยู่ในในมือแล้วเป็นสมาร์ทโฟน Android นะครับจริงๆสามารถใช้แท็บเล็ตก็ได้นะครับที่เป็น Android ทีนี้การใช้งานมันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงเรื่องของเวอร์ชันของ Android นะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมารองรับตั้งแต่เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับก็ตั้งแต่ Android สี่จุดสอง เป็นต้นไปนะครับรวมไปถึงสเปคของ ซี พี ยู นะครับการทำงานของ ซี พี ยู ก็จะต้องเป็น ซี พี ยู อย่างต่ำนี่ก็คือ Quad Core ซี พี ยู นะครับแล้วก็ เรื่องของการรับสัญญาณอื่นๆนะครับช่อง ยู เอส บี จะต้องเป็นแบบ โอ ที จี Support นะครับอันนี้ถึงจะใช้งานได้อ่าทีนี้นะครับก่อนเราใช้งานเรามาโหลดแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับก็เข้ามาที่ Play Store เลยนะครับ โหลดว่าแอปพลิเคชัน AVerTV Mobile ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ search ไปอย่างนี้เลยมันก็จะขึ้นตัวแอปพลิเคชัน AVerTV Mobile ขึ้นมานะครับเราก็ทำการติดตั้งลงไปติดตั้งเสร็จปุ๊บ เปิดเข้ามา อ่ามันก็จะเจอหน้านี้นะครับ AVerMedia ตอนนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อมันก็สามารถไม่สามารถทำอะไรได้นะครับมันมันแจ้งข้างล่างว่าให้เราเชื่อมต่อตัว AVerTV เข้าไปนะครับผมก็ทำการประกอบ ใช้ตัวนี้ AVerTV นะฮะ ประกอบเข้าไปอ่าอีกอย่างหนึ่งเรื่องของเสาอากาศมีสองแบบมาให้เลือกนะครับที่ผมให้ดูตอนแรกมีสองแบบมาให้เลือกเราจะใช้แบบไหนผมขออนุญาตใช้เป็นแบบเสาสั้นก่อนง่ายๆนะครับเสียบเสาอากาศเข้าไป ปึ๊บนะฮะเราก็ เชื่อมต่อเข้ากับตัว Micro ยู เอส บี ดึงเสาอากาศออกมานิดนึง นะครับเปิดเข้ามานิดนึงอ่า แล้วก็ยกอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆนะครับ จริงๆเวลาเราใช้งานขั้นแรกที่ที่ติดตั้งเนี่ยนะฮะเราต้องทำการสแกน Channel ก่อนนะครับ เลือกว่าเราอยู่ในประเทศไหนจริงๆมันจะถามเลยว่าเราอยู่ที่ประเทศไหนนะครับเราก็ตอบไปเลยอยู่ปาปัวนิวกินีไม่ใช่นะฮะประเทศไทยแล้วก็ทำการสแกนนะครับพอสแกนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะขึ้น ช่องนะครับต่างๆ Channel List ช่องต่างๆของในบ้านเรานะครับรวมไปถึงดิจิตอลทีวีด้วยนะครับสามารถดูแบบ เอช ดี ได้นะฮะนี่รายการรายชื่อช่องก็จะขึ้นมาทั้งหมดนะครับอ่าผมเลือกสักหนึ่งช่องนะครับเปิดดูเพื่อการยืนยันเลย นะครับนี่ลุยข่าวร้อนนะครับ การรับสัญญาณก็ค่อนข้างที่จะโอเค
เทคโนโลยีรวดเร็วสะดวกสบาย
นะครับ เพิ่มลดเสียง
ในความสะดวกสบายก็มีความเครียด
ได้ นะครับ เต็มจอครึ่งจอนะครับ
ร่างกายและจิตใจต้องพร้อม
นี่ฮะ นะครับก็จะมี
เลือกดูแลร่างกายหาความสมดุลในชีวิต
Audio Track นะครับ Subtitle อ่าสามารถ record ได้นะครับเวลาเราจะ record นี่ฮะมันก็จะบันทึกรายการที่เราเปิดทิ้งไว้
ได้ทุกวันวี ฟิตไฟว์ Grain ห้าส่วนผสมจากธัญพืชที่ลงตัว
นะครับ
ข้าวกล้องงอก ลูกเดือย เม็ดบัว ถั่วเหลืองและงาดำที่มีคุณประโยชน์
record ได้ นะฮะมันก็จะบันทึกไว้
A ช่วยในการมองเห็น
นะครับ save ไฟล์ไว้
วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามินอี
นะฮะ
และแคลเซียม
อืม
ดูแลร่างกายให้ดีไม่ใช่เรื่องยาก
โอเค
วี ฟิตไฟว์ Grain คุณค่า
นะครับ อ่ามาดูเมนูถัดมานะครับในส่วนที่เรา record ไว้ ถ้าเราเกิดว่าเราจะย้อนกลับมาดูทีหลังก็สามารถดูได้
ข้าวกล้องงอกลูกเม็ดบัวถั่วเหลือง
นี่ฮะ
และงาดำที่มีคุณประโยชน์
นะครับอ้าวรีเสียงก่อน อ่าคิดเรา record ไว้สั้น นะครับอ้าวหลุด อันนี้ส่วนต่อมานะครับอีกเมนูหนึ่ง อี พี จี ตรงนี้นะครับมันก็จะบอกรายละเอียดของแต่ละช่องว่าช่วงเวลาต่อไปจะเป็นคิวของรายการอะไรนะครับในการออกอากาศนะครับมันก็จะแจ้งทุกช่องที่เชื่อมต่อได้นะครับนี่ นะฮะ รายละเอียดรายการแผนผัง นะครับ นี่ฮะ อันต่อมาก็จะเป็นโหมด Setting นะครับก็ Source Channel นะครับเราทำการสแกนแล้วเจอกี่ช่องนะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนเลยนะครับเมนูต่อมาก็จะเป็นการสแกนอย่างที่ให้ดูไปตอนแรกนะครับอันนี้ก็ about ทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับการใช้งานเดี๋ยวผมลองอีกหนึ่งเสาสัญญาณให้ดูกันนะครับ ปึ๊บ ถอดอันนี้ออกก่อนนะครับอถอดเสร็จปุ๊บเราก็จัดเก็บให้เรียบร้อย ถอดเสาออกปุ๊บเราใช้อีกหนึ่งเสาสัญญาณนะครับอันนี้เนี่ยมันจะมีสายค่อนข้างยาวนะครับเวลาเราเอาไปรับสัญญาณไกลๆได้นะครับความยาวก็ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ อ่าฮะ ตัวขาตอนแรกที่ผมให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นขายึด ก็เราเชื่อม ใส่เข้าไปแล้วก็สามารถไปยึดกับอะไรก็ได้นะครับกับกระเป๋ากับ เสากับอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น จุ๊บนะครับนี่ แล้วเราไปวาง แล้วก็เสียบเสาอากาศเข้ากับตัวนี้ นะครับนี่ เอาออกข้างนอกก่อน โอเค เราก็เสียบใช้งานนะครับ ปึ๊บเปิดดึงเสาขึ้นมา พอเวลาเราเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งเข้าแอปได้โดยทันทีเลยนะครับอ่าเราก็มาดูเลือกช่องเลย คุณจะดูช่องไหนนะฮะอ่า ลองช่องมหาชนดูว่าการรับสัญญาณมันจะไปสอดแทรก เจ้าอื่นได้ไหมนะฮะ อืม ครับ โอเค
ปัญญา ร่วมพูดคุยกับมณีกร
นี่ฮะ
ผู้บริหาร
ทีนี้ครับเมื่อกี้เราลองใช้เสาสัญญาณลักษณะเป็นเสาสั้นไปนะครับเดี๋ยวเราลองอีกเสาหนึ่งที่เขาให้มานะครับอ่าขั้นแรกก็เราทำการยึดขาตั้งก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสาอีกชนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆกับเสาหนวดกุ้งง่ายๆนี่ฮะ นะครับ ขาตั้งก็มีสองแบบมาให้เลือกนะครับวิธีประกอบก็ไม่ยากง่ายๆครับนี่ปึ๊บนะฮะแล้วก็ ยึดไว้ ปั๊บนะครับแล้วเราก็เสียบเสาอากาศเข้ากับตัว ยู เอส บี โอ ที จี นะครับเสียบเข้าที่ตัวสมาร์ทโฟนของเราเปิดปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าสู่หน้าแอปเลย นี่ฮะ อ่า พอวิ่งเข้าสู่หน้าแอปปุ๊บก็เหมือนเดิมเราเลือก Channel เลือกช่องเลยนะครับว่าเราจะดูช่องไหน นะครับอันนี้ก็มีประมาณสัก สามสิบ ช่องนะครับสามสิบเอ็ด ช่องสามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้า สี่สิบสาม ช่องนะครับอ่า จริงๆไม่ไม่ถึงสี่สิบสามช่องมันสามสิบช่องแต่ว่าตัวเลขมันไม่ได้เรียงกันนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกับเราดูกล่องดิจิตอลทีวีแล้วฮะ นะครับ ก็เลือกสักหนึ่งช่องอ่ะ ปึ๊บ นะครับ
จริงๆเลย
อ่าดูซีรีส์เกาหลีดีกว่า นี่ฮะ อันนี้เป็นอ่า เอช ดี นะครับก็ค่อนข้างคมชัด เดี๋ยวเราลอง ซับไตเติลดู ขึ้นไหม
จะอุ๊ยอ๋ออ๋อ
โอ้ยอุ้ยอะไร
อ๋ออ่า จุดประทัดต้อนรับพวกเราเหรอ
ฮะนี่จุดประทัดยี่สิบเอ็ดนัดเหรอ
นี่ฟังซาวด์แทร็กได้ด้วย อ่า เราก็ถนัดด้วยไงภาษาเกาหลีห้ามสมิดา
ดีแทนเขาสักสองสามคำดีไหม
อ่า อ่าลองดูไทยรัฐทีวี
เก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใจบ้านรวมคัน
โอเคนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับการใช้งานนะฮะ ครับผมก็สำหรับตัว AVerTV Mobile ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ติดทีวี คืออยากดูรายการทีวีตลอดอยู่นอกสถานที่ซึ่งบางทีมันก็ไม่ไม่ไม่เหมาะที่จะเอาทีวีออกไปข้างนอกนะครับหรือแม้กระทั่งใช้แอปที่สามารถดูทีวีผ่านเว็บออนไลน์หรือเงี้ยมันก็ติดกระตุกบ้างอะไรบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเสาสัญญาณนะครับเป็นเสาเสาอากาศขนาดพกพาเคลื่อนที่คุณสามารถดูดิจิตอลทีวีได้ดูอะไรได้นะครับก็ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับรองรับกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Android มี สมาร์ทโฟนคุณรองรับ โอ ที จี ก็สบายแล้วเสียบปุ๊บโหลดแอปจูนช่องแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณทาง AVerMedia นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้รีวิวให้แฟนๆชาว Overclockzone ได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกับพวกเราครับ Overclockzone ที วี ซีซั่นที่สองกับผมได้ที่นี่เลยฮะ โคตรหล่อ